สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้มาเจอคุณครูวันมาพบกับคุณครูวันในวิชาคณิตศาสตร์ มาดูซิว่าคณิตศาสตร์เราจะยากเหมือนที่คิดไหม คณิตศาสตร์เรียนง่ายนิดเดียว มาดูเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูวันพาไปเรียนกันเลย มาจ้าเด็กๆ สำหรับหน้านี้นะคะ คุณครูนำภาพสวนสัตว์มาให้เราดูนะคะ นักเรียนลองนับดูนะคะว่านักเรียนเจอสัตว์ที่คุณครูเอามาให้มีกี่ตัว แล้วมีอะไรบ้าง ลองมานับพร้อมคุณครูดูนะคะ จะนับได้เท่ากันไหม ตัวแรกเลยที่คุณครูมองเห็นก็คือ กวางนะคะ กวางคุณครูนับได้กี่ตัวเอ่ย1ตัว นักเรียนนับได้เยอะกว่านี้ไหมคะ มีใครนับได้เยอะกว่าคุณครูวันไหม มีไหมเอ่ย หวังว่าคงไม่มีนะคะ มาดูตัวที่2คุณครูจะนับอะไรเอ่ยมากระต่ายดูนะคะ คุณครูว่าลองนับดู 1 2 กระต่ายคุณครูวันได้แค่2ตัวนะคะ นักเรียนได้เหมือนคุณครูไหมเอ่ย นับได้2ตัวเท่ากับคุณครูวันไหม มาดูคราวนี้คุณครูวันจะมานับลิงลองดูนะคะ ลิงคุณครูวันนับได้ 1 2 และก็3นะคะ คุณครูวันนับลิงได้3ตัว เด็กๆนับได้เท่ากับคุณครูวันนับได้ไหมคะ ลองนับดูนะเด็กๆ เด็กๆ มาดูงานหน้านี้นะคะ คราวนี้เมื่อกี้คุณครูวันพานับสัตว์แล้วนะคะ ว่าแต่ละชนิดมีกี่ตัวนะคะ คุณครูวันทำภาพมาให้นะ หน้านี้นะคะ เด็กๆ คุณครูวันทำภาพอะไรมาให้ไว้บ้าง มีกวางที่เรานับเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีกระต่าย แล้วก็มีลิงนะคะ จำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมว่าเรานับได้กี่ตัวกัน กวางนับได้กี่ตัวคะ จากนั้น กระต่ายนับได้กี่ตัว ลิงนับได้กี่ตัว สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำในหน้านี้คือ นักเรียนระบายสีนะคะ ตามจำนวนที่นักเรียนนับได้เมื่อกี้นะคะ กวางนับได้กี่ตัวก็ระบายลงไป กระต่ายนับได้กี่ตัวก็ระบายลงไปนะคะ ลิงนับได้กี่ตัวก็ระบายลงไป ระบายสีตามจำนวนที่นักเรียนนับได้นะคะเด็กๆ มาจ้าเด็กๆ หน้านี้บ้าง จะมีภาพที่แตกต่างกันมาแล้วนะ เราจะมองเห็นอะไรกันบ้างเอ่ย หน้านี้คุณครูวันจะทำ รูปอะไรคะ รูปอะไรเด็กๆ มองดูสิ ภาพอะไรเอ่ย ดูข้างบน นกใช่ไหมคะ มองเป็นนกเหมือนคุณครูวันไหมเอ่ย คุณครูวันมองเป็นนกนะ จากนั้นมีอะไรเอ่ย มีอะไรนะ กบใช่ไหมคะ ตัวสีเขียวๆใช่กบไหมเอ่ย มองเป็นกบเหมือนคุณครูวันกันไหม จากนั้นคุณครูวันก็เห็นปลาลอยเต็มน้ำเลยจ้า ปลา นักเรียนจ๋า สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคืออะไร คราวนี้นับจำนวนเหมือนเดิมนะคะ นับจำนวนเหมือนเดิมนะ คุณครูวันไม่พานับนะ ตอนนี้นักเรียนลองนับดูนะคะ ว่าได้กันกี่ตัวนะคะ มาจ้าเด็กๆ คราวนี้เหมือนเดิมเลย มาหน้านี้นะคะ เป็นใบงานนะ เด็กๆคะ ภาพแรกที่เด็กๆเห็น เป็นภาพกบ ภาพนก และก็ภาพปลา นักเรียนนับได้ ปลากี่ตัว กบกี่ตัว นกกี่ตัวนะคะ แล้วก็ระบายสีลงเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ ลองทำดูว่าจะนับถูกกันไหมนะคะ มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เด็กๆ หน้าสุดท้ายแล้ว เห็นไหม เห็นตะกร้าไข่คุณครูวันไหมคะ คุณครูวันทำตะกร้าไข่ไว้ให้ ทำไมคุณครูวันถึงใส่ไข่ตรงนั้นไว้2ฟอง เพราะว่าคุณครูวันเขียนจำนวนตัวอักษรไว้2เลข2นะคะ อ่านว่า2สอเสือ ออ่าง งองู อ่านว่า2นะคะ จากนั้นมีตะกร้าอีกเยอะแยะเลยที่คุณครูวันทำไว้ให้ เป็นตะกร้าว่างเปล่าที่ยังไม่มีไข่นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำในหน้านี้ก็คือ ให้นักเรียนวาดรูปไข่ตามจำนวนที่คุณครูวันเขียนลงข้างล่างตะกร้านะคะ ถ้าสมมุติคุณครูวันเขียน5ฟอง นักเรียนก็วาดไข่ลงในตะกร้า5ฟองพร้อมระบายสี นักเรียนลองอ่านดูนะคะว่าคุณครูวันใส่ในตะกร้าไว้ ไข่ ตะกร้าละกี่ฟอง ฝึกทำดูนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย